ที่ยโสธรงบประมาณของอบต.ศรีแก้ว จังหวัดยโสธรกว่า สิบเอ็ด ล้านบาทก่อสร้าง ถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก แต่ว่าถนนนั้นเรียกว่าถนนลอยฟ้าน้องปริน
ยังไงคะ
เนี่ยฮะสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดยโสธรได้รับการร้องเรียนจากทางด้าน เฟซบุ๊ก ของปฏิบัติการสตรองยโสธรเฝ้าบ้าน นำเสนอข้อมูลเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม หกห้า ครับ พบถนนลอยได้
นี่
เป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับที่ สอง จุดก็คือจุดที่ หนึ่ง เป็นถนนที่บ้านโคกใหญ่หมู่ที่ สอง กับบ้านทรัพย์เจริญหมู่ที่ เจ็ด งบประมาณ ห้าล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท และจุดที่ สอง เป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก สายโนนประทายสีแก้วบ้านทรัพย์เจริญ วงเงินอีก หก ล้านบาทครับ ทั้งสองโครงการนี้รับผิดชอบโดยอบต.ศรีแก้ว ผู้อำนวยการปปช.ประจำจังหวัดยโสธร อดุลวันดีก็ลงตรวจสอบพื้นที่ เพราะว่าทั้งสองโครงการนี้นะครับได้มีการเรียกให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาชี้แจง และทางด้านเทศบาลตำบลศรีแก้วก็มีการชี้แจงบอกว่าโครงการนี้เนี่ยนะครับเป็นโครงการที่มีการก่อสร้างแล้วก็มีผู้รับเหมาเข้ามาดำเนินการ แต่จุดที่มีปัญหาเนี่ยเนื่องจากว่ามีถนนเนี่ยตั้งล่างเนี่ยเป็นโพรง
ค่ะ
เห็นไหมถนนเป็นโพรงลอยฟ้าอย่างนี้
นี่ลอยฟ้าแบบนี้ก็คือ มันแยกชั้นจากดินว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ เป็นการอัดบดดินไม่แน่น และก็สุ่มเสี่ยงที่จะเกิดการยุบตัว บางจุดมีรอยแตกร้าว ซึ่งจะต้องตรวจสอบ และทางด้านเทศบาลตำบลศรีแก้วก็จะแจ้งผู้รับจ้างให้มาดำเนินการแก้ไขซ่อมแซมในจุดดังกล่าว เพื่อที่จะ ก่อนจะหมดสิ้นสัญญาและหลักประกันสัญญา ปปช.ก็จะตรวจสอบนะครับว่ากระบวนการจัดซื้อจัดจ้างเป็นไปตามระเบียบกฎหมายหรือไม่ รวมถึงการดำเนินการต่างๆเนี่ยโปร่งใสหรือไม่ครับ